สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเป็นคลิปแรกนะคะที่คุณครูทำการสอนออนไลน์ครั้งแรกนะคะ กับห้องเรียนคุณครูเบลค่ะ วันนี้คุณครูจะสอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ เรื่องมาตราตัวสะกดค่ะ สำหรับมาตราตัวสะกดนะคะ นักเรียนคงเคยเรียนตั้งแต่ชั้นระดับประถมศึกษาปีที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนอยู่กันห้ามาตราด้วยกัน ได้แก่มาตราแม่กอกา มาตราแม่กง มาตราแม่กลม แม่เกย และมาตราแม่เกอค่ะ สำหรับมาตราตัวสะกดนะคะ หมายถึงพยัญชนะที่ผสมอยู่ข้างหลังคำหรือพยางค์ในแม่กอกา ทำให้แม่กอกา มีตัวสะกดค่ะ อันที่หนึ่งนะคะ มาตราแม่กอกา มาตราแม่กอกา หรือว่าแม่กอกาที่เรียนรู้จักกันคือคำหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกด โดยอ่านออกเสียงเป็นสระ สำหรับมาตราแม่กอกานะคะ คือคำหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกด โดยอ่านออกเสียงเป็นสระ เป็นหนึ่งในมาตรา แต่ไม่ถือว่าเป็นมาตราตัวสะกดนะคะ เพราะว่ามาตรากอกาไม่มีตัวสะกดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เสื้อ โต๊ะ ปลา มะระ และเงาะค่ะ มาตราที่สองนะคะ คือมาตราแม่กง มาตราแม่กง คือมาตราที่มีงองูเป็นตัวสะกดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กางเกง เตียง กุ้ง ลองกอง และแตงกวาเป็นต้นค่ะ ต่อไปมาตราที่สามนะคะ คือมาตราแม่ กลม มาตราแม่กลม เป็นมาตราที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ร่ม โคมไฟ ฉลาม ส้ม และกระเทียมค่ะ ต่อไปมาตราที่สี่นะคะ ก็คือมาตราแม่เกย มาตราแม่เกย เป็นมาตราที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดค่ะนักเรียน ยกตัวอย่างเช่น เลื่อย ไฟฉาย กล้วย เนย และควายเป็นต้นค่ะ และมาตราตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือมาตราแม่เกล มาตราแม่เกลจะมีวอแหวนเป็นตัวสะกดค่ะ โดยมาตราแม่เกล ยกตัวอย่างเช่น คำว่าแก้ว กาว มะพร้าว แมว ไข่ดาว เป็นต้นค่ะ สำหรับสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีแค่นี้ ให้นักเรียนตั้งใจเรียนแล้วก็ทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย